สิ่งที่ไม่คาดคิดอะไรจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ มาดูกันนะคะว่า สิ่งไม่คาดคิดอะไรที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ขอเช็คพลังงานของคนที่ไปเจอคลิปนี้ก่อนนะคะ ถ้าพลังงานตรงก็ฟังต่อได้เลยนะคะ ถ้าไม่ตรงก็สามารถฟังได้หรือว่าเลื่อนผ่านเลยก็ได้นะคะ พลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้ จะเป็นพลังงานที่ เหมือนคุณได้ออกจาก ความสัมพันธ์หรือเหตุการณ์ หรืออะไรที่มันแบบว่าไม่โอเคกับคุณแล้วคุณพร้อมที่จะก้าวออกมาจากสิ่งสิ่งนั้นแล้ว และเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่า เหมือนคุณแบบ ตัดสินใจได้แล้ว และพลังงานของคุณเนี่ยเห็นไหม คุณพร้อมที่จะเสี่ยง กับข้างหน้า เส้นทางที่มันอยู่ข้างหน้าน่ะ คุณพร้อมที่จะเสี่ยงว่าแบบมันจะเป็นยังไง ฉันพร้อมและฉันยอมเสี่ยง คือคุณจะคิดประมาณว่าดีซะกว่าที่ฉันจะอยู่ในจุดเดิมที่เดิมๆหรือความสัมพันธ์เดิมๆที่มันแบบดูสิเหมือนเจอพายุแบบแรงๆมาโดยตลอด คุณก็จะแบบว่าฉันขอไปเสี่ยงไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าอะไรประมาณนั้นอะเออ ต่อมา นี่ เนี่ยคุณมีความแบบ คุณมีไฟอ่ะเออคุณแบบเหมือนเดินออกมาจากสิ่งเก่าแล้วพร้อมที่จะเสี่ยงและลุยไปกับสถานการณ์ใหม่ ที่คุณคิดว่ายังไงสิ่งใหม่มันก็จะดีกว่าอย่างแน่นอนโอเคถ้าพลังงานตรงก็ฟังต่อได้เลยนะคะ แล้วมาดูกันว่า สิ่งไม่คาดคิดใดที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ อ่ะหลุดมาโอ้ เด็กถือถ้วย Devil Hangman มาสองใบโอ้ราชินีเหรียญ King เหรียญเอ้ย King ถ้วย โอ้โห แค่ขึ้นมาห้าใบนี้ก็ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอคุณได้เดินออกจากสิ่งเก่าและออกจากสิ่งเก่าๆเดิมๆแล้วอะเสี่ยงเดินต่อไปอะคุณจะได้เจอกับโอกาส ที่ดีและสดใสทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณหลงไหลไปกับสิ่งสิ่งนั้นอาจจะเป็นความรัก การงานก็ได้ สิ่งหรือว่าโอกาสดีๆด้านการเงินก็ได้ค่ะคุณจะรู้สึกมีความสุขคุณรู้สึกว่าคุณจะได้เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ชีวิตคุณจะสดใสมากขึ้น จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น จากที่แบบว่าก่อนหน้านี้คุณได้แบบ รอรอว่าแบบ มันจะเป็นยังไงได้คิดทบทวนไตร่ตรองทุกอย่างแล้วก่อนหน้านั้น แล้วคุณได้ตัดสินใจที่จะเดินก้าวออกมา และมันจะได้เจอโอกาส เจอคนรักเจองานเจอการเงินที่มันดีต่อใจคุณมากมันทำให้คุณแฮปปี้มีความสุขและเป็นตัวของตัวเองสุดๆเลย โอเคมาดูกันอีกนะคะว่าจะเป็นยังไงต่ออู้เห็นไหม เนี่ยมันจะนำพา ความ มั่นคง คุณจะได้เฉลิมฉลองกับครอบครัวกับเพื่อนสนิทของคุณหรือคนใกล้ตัวที่คุณรู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ดีๆกัลยาณมิตรที่ดีคุณจะได้ปาร์ตี้กันอย่างมีความสุขอะ กับชีวิตใหม่สถานการณ์ใหม่เหตุการณ์ใหม่งานใหม่หรืองานเดิมที่ทำให้คุณอาจจะแบบมีโอกาสดีๆเข้ามาทำให้มีความมั่นคง มีความสำเร็จ อย่าง มีความสุขโอ้ยดีมากเลยค่ะ ขออีกสักสองใบแล้วกันนะโอ้ยเห็นไหม เนี่ยหนึ่งไม้ก็ขึ้นมาย้ำเตือนว่าใช่แล้วที่พูดมาอื้อหือเห็นไหมเฉลิมฉลองเนี่ย ดูสิ ได้เฉลิมฉลองได้เฉลิมฉลองกับชีวิตใหม่ ที่คุณได้จะได้เจอเนี้ย อือหือ ไพ่ อีกสองใบที่ขึ้นมานี่คือเหมือนเป็นแบบมาย้ำมาเตือนเลยว่าที่ พูดไปเมื่อกี้ คือใช่ทั้งหมดเลย ตามหัวข้อเลย สิ่งไม่คาดคิดใดจะเกิดขึ้นกับคุณบางทีคุณอาจจะไม่ได้หวังขนาดนี้ก็ได้แต่มันจะเกินหวังของคุณน่ะคุณหวังไว้เท่าไหร่มันจะเกินเท่าไปอีกเท่าสองเท่าประมาณนั้นน่ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณน่ะ โอ้โหใครมาเจอคลิปนี้คือแบบ โชคดีมากๆเลยนะคะคือดีมากเลยอ่ะขอให้ทุกคนมีความสุขและสมปรารถนาในสิ่งที่ตั้งใจและมุ่งหวังไว้นะคะและคิดไว้เสมอว่าพวกคุณสมควรที่จะได้รับทุกสิ่งที่คุณสมควรได้รับที่มันเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่ที่ดีอ่ะเออขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ